ทุกวันนี้คุณทำงานหนักเพื่ออะไร เพื่อความก้าวหน้า เพื่อครอบครัว เพื่อชีวิตที่มั่นคง แต่ไม่ว่าเพื่ออะไร คุณอาจจะต้องแลกมาด้วยสุขภาพที่เสียไป หากต้องทุ่มเทกับการทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา และโรคร้ายแรงต่างๆ ก็อาจแฝงตัวเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว ทำให้คุณล้มป่วย และตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ความฝันและเป้าหมายต่างๆ ที่วางแผนไว้ก็หายไปในพริบตา แต่ผมอุ่นใจเพราะได้ทำประกันชีวิต Be Together Care ที่คุ้มครองถึง หกสิบสอง โรคร้ายแรง ครอบคลุมทั้ง หก กลุ่ม เมื่อตรวจพบโรคร้ายแรงระดับเริ่มต้นถึงปานกลางรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือหากตรวจพบโรคร้ายแรงระดับรุนแรง รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เบี้ยประกันภัยที่จ่ายไม่สูญหาย ครบกำหนดสัญญาหรือเสียชีวิตระหว่างสัญญา รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ดูแลคุณถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี โดยเบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญา พร้อมรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี สามารถเลือกระยะเวลาชำระค่าเบี้ยประกันภัยได้ สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปี ตามความต้องการ ประกันชีวิต Be Together Care ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างอุ่นใจ เรื่องสุขภาพให้เราดูแล ปรึกษาและวางแผนประกันชีวิตได้ที่ธนาคารกรุงเทพ สาขาที่ให้บริการรับประกันชีวิตโดย เอ ไอ เอ